ตอนนี้มาฟังกันอีกหนึ่งมุมมองนะคะจากบริษัท DAOL ประเทศไทยพูดคุยกันกับคุณมงคลพ่วงเภตราค่ะพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะพี่อู๊ดตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วตลาดตกใจไปตั้งแต่ตอนเช้าแต่ว่า Impact จริงๆกับตลาดหุ้นไทยต้องยอมรับจริงๆว่าตลาดเราก็ก็แข็งแกร่งพอสมควรนะพี่ลงแค่ประมาณ สิบถึงสิบสอง จุดเอง
ครับคือตรงนี้เหตุผลก็คือว่าหนึ่งตลาดไทยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำสะท้อนทุกอย่างมาเยอะมากรวมถึงปัญหาแผ่นดินไหวซึ่งเพิ่งเกิดไปหยกๆด้วยเราอยู่ในที่ต่ำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันลงเนี่ยมันก็เลยลงไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องภาษีจริงๆก็บอกว่าเขาเก็บมาสามสิบเจ็ดนะครับไม่ใช่สามสิบหกเพราะถ้าเกิดเราดูจาก Data ของตัว ยู เอส ที อาร์ เนี่ยเขาระบุสามสิบเจ็ดนะแต่ว่ามีคนไปทำตัวเลขกันนะใช้สามสิบหกมาตลอดเลยจริงๆคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเหตุผลที่เราลงไม่เยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราเข้ามาดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยจริงอยู่ครับมีคนโดนเยอะกว่าเราคือเวียดนามถูกไหมครับเวียดนามโดนเยอะกว่าแล้วก็โดนกันทั่วหน้าพอเวลาทุกคนโดนกันทั่วหน้าเนี่ยมันก็เลยมันไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างมาก
อ่ะ
นะครับถูกไหมครับมันจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดมาขึ้นภาษีที่ประเทศไทยคนเดียวเนี่ยหรือที่ไหนคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดการไหลของสินค้าได้แต่ถ้าเกิดทุกคนโดนเหมือนกันหมดทุกคนจะไม่ค่อยมีใครได้ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่เหตุผลที่เราเนี่ยอาจไม่ได้ลงแรงเพราะว่าเวลาเขาในเงื่อนไขเขาบอกว่าเขาจะเว้นในเรื่องของสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนรถยนต์เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็สินค้าบางประเภทไว้ก่อน อาอาจจะมีการใช้ภาษีไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ไม่ไม่กำหนดเพิ่มเติมจะเห็นครับว่าวันนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มรถยนต์ของเราไม่ได้ลงหุ้นในกลุ่มยางพาราก็ไม่ได้ลงแล้วก็หุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ได้ลงเหมือนกันกลุ่มวันนี้ที่ต้องจับจ้องดีๆจริงๆอ่ะมันกลายเป็นว่าผมใช้คำว่าหวยกันแล้วกันหวยมาออกที่ตัวนิคมอุตสาหกรรมกับอิเล็กทรอนิกส์ครับทำไมทำไมถึงโดน
เออ
เหตุผลไม่ไม่ยากครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูอัตราภาษีที่เขาเก็บจากเราเนี่ยเราจีนเวียดนามอยู่ในทางเดียวกันหมดเลยกำลังจะบอกอะไรครับ แสดงว่าไทยที่โดนเนี่ยไม่ได้โดนสินค้าที่มี original อยู่ในเมืองไทยแต่มันเป็นสินค้าที่อาจจะเป็นไปได้ที่เป็นสินค้าที่จีนย้ายฐานมาแล้วมาอยู่เมืองไทยเขาก็เลยกวาดเลยทั้งสามประเทศโดนเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ ในการคำนวณที่ถ้าเกิดเราจะไปคำนวณประเภทเอาเอาประเภทสินค้านำเข้าสินค้าที่ส่งออกไปที่อเมริกา หกหมื่น กว่าล้านเหรียญแล้วคูณ Impact แล้วออกมาเป็น จี ดี พี เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ตรงเพราะว่ามันจะต้องคิดในเรื่องของประเทศไทยว่าเราจะต้องเสียพูดง่ายเราจะขายได้น้อยลงขนาดไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการลงทุนในเมืองไทยเนี่ยจะมากขนาดไหนด้วยเหมือนกันนั้นวันนี้ทำไมหุ้นนักลงทุนพุ่งเป้าไปที่ตัวนิคมและอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเหตุผลสองอันครับถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือเราอ่ะไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้เป็นคนขายตรงไปที่อเมริกาแต่เราขายไปให้กับเป็นเราเป็นซัพพลายเออร์ให้คนอื่นเช่นเราเป็นซัพพลายเออร์ให้กับผู้ผลิตรถในยุโรปเราก็จะโดนไปด้วยนะครับหรือเราเป็นซัพพลายเออร์ให้กับผู้ผลิตในจีนไปผลิตขายต่อเราก็จะโดนส่วนนั้นในอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนนิคมทำไมเราลงแรงเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ถึงเรียนข้างต้นน่ะอาจจะเป็นไปได้ที่อเมริกามองมองไทยว่าเป็นการย้ายฐานมาจากจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะต้องพุ่งเป้าไปว่าถ้าเกิด
อืม
จีนถูกชะลอหรือผู้ประกอบการจีนชะลอการย้ายฐานมาหรือว่าผู้ประกอบการสินค้าส่วนใหญ่ที่ผลิตนั้นอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมจะถูกกระทบมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นไปได้ครับที่หุ้นนิคมเนี่ยลงมาแต่แรกซึ่งจริงๆทางเราเองทาง DAOL เองเราก่อนหน้านี้หลายวันเราบอกว่า กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจริงจริงอยู่ตัวเองไม่ได้โดนโดยตรงแต่ตัวเองโดนผลทางอ้อมมาเนี่ยอาจได้รับผลกระทบด้วยนะครับส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่อาจจะเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ
ค่ะพี่อู๊ดคิดว่ามันจะเป็นแค่ผลกระทบช่วงสั้นๆไหมตอนช่วงตกใจนี้หรือว่ามันอาจจะนำมาซึ่งการชะลอการเข้ามาลงทุนจริงๆ
คือถ้าเกิดเราคิดอัตราส่วนง่ายๆครับไทยมีอัตราภาษีนะครับ เอ็ม เอฟ เอ็น เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆนะ ยู เอส เนี่ยอเมริกาเนี่ยมี สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเขาเก็บคนอื่นแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ คนอื่นเนี่ยเก็บเยอะกว่าเขาเยอะเลยเพราะฉะนั้นฉันขอเขาขอนิดหน่อยเพราะฉะนั้นภาษีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจริงอยู่อเมริกาบอกว่าเขาจะเก็บไทย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณทรัมป์ใน statement ชัดเจนฮะเขาบอกว่าเขาจะเจรจาได้เขาแก้ไขได้ด้วยเขาปรับได้ด้วยคือพูดได้ง่ายเปิดราคามาก่อนอันนี้ราคายังไม่ยังไม่ได้ต่อนะ
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ยังไม่ได้ต่อเดี๋ยวมีการต่อกันอีกพอต่อปุ๊บอาจจะสุดท้ายทำไปทำมาเหลือประมาณยี่สิบบ้างหรืออะไรบ้างแล้วแต่สินค้าที่ทาง DAOL คำนวณเนี่ยเราคำนวณว่า average ตัวภาษีจริงๆที่จะจ่ายเพิ่มจริงๆยังไงก็ไม่น่าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้น Impact ตรงนี้เนี่ยคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็ถ้าเกิดเราคิดถึงราคาสินค้าราคาร้อยบาทถ้าเกิดเขาต้องมีการปรับเพิ่มสินราคาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ บาทอย่างเงี้ยหรือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่ก็ไม่คิดว่าไทยจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันเมื่อเทียบกับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า Impact ตรงนี้อาจจะเป็น Impact แค่ช่วงสั้นอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้โดนประเทศเดียวครับคนอื่นก็โดนเพราะฉะนั้นถ้าคอสที่เมืองไทยขึ้นคอสที่ประเทศอื่นมันก็ขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียดนามเนี่ย
อืม
ขึ้นมากกว่าเราอีกจริงๆแล้วเราจะได้เปรียบเวียดนามด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นผมมองว่าอันเนี้ยเราไม่ได้เสียอะไรมากนะครับเพราะถ้าเกิดเราตกลงกันจริงๆอย่างนายกไปคุยเนี่ยผมว่าดีไม่ดีเนี่ยอัตราภาษีเสียไปเสียมาเนี่ยผมเชื่อว่าเราอาจจะอาจจะเสียเปรียบน้อยกว่าเราอาจจะได้เปรียบเวียดนามด้วยซ้ำไปนี่คือมุมมองผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นผลกระทบช่วงสั้นครับ
จริงๆ ตอนนี้เราก็เสียน้อยกว่าเวียดนามถ้าดูจากตัวเลขล่าสุดแต่พี่อุ๊ดบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีหักนู่นหักนี่เราอาจจะเสียน้อยกว่านี้อีกอาจจะลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอพี่อุ๊ด
เอ่อคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดในแง่ของ average tax ที่ที่ใช้ คือคือมันเป็นไปไม่ได้ครับที่อยู่ดีๆประเทศทั้งประเทศเนี่ยที่สินค้าส่งอเมริกา หกหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยคุณจะต้องมีภาษีเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรอกครับคำว่าตัวเลขตรงนั้นน่ะมันเป็นตัวเลขผมเชื่อว่าเป็นตัวเลขที่แปะไว้ก่อน นะครับอาจจะมีการต่อรองมันเนี่ยจริงๆมันถึงบอกว่าผมถึงบอกนะว่าตัวเลข สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันเสียจริงๆมันเพิ่มไม่เยอะหรอกนะครับมันเป็นการตัวเลขเหมือนกับราคาที่ยังไม่ต่อประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆสำหรับผมเองผมมองว่า
อืม
อ่าความกังวลใจไม่ถึงขั้นขนาดต้อง panic แล้วไม่ต้องถึงขั้นขนาดต้องกลัวแล้วมากเพราะยังไงก็ตามการผลิตสินค้าในประเทศไทยมีสินค้าหลายตัวที่เราผลิตได้ดีกว่าคนอื่นในเชิงของฝีมือแรงงานแล้วก็ค่าแรงอาจจะขยับขึ้นบ้างแต่ว่าฝีมือแรงงานแล้วก็ facility หลายตัวของเราอะดีครับแล้วก็อย่างนิคมของนิคมอุตสาหกรรมของเราเป็นเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วครับว่าอ่าเราตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นฐานในการผลิตสินค้าเพื่อส่งออกอ่าตัวหลักๆของโลกอยู่แล้วด้วยผมเลยมองว่าไม่น่ากลัวแล้ว Impact ตรงนี้เนี่ยมันก็คนอาจจะกลัวมากไปนิดนึงแล้วก็ตกใจมากไปนิดนึง
ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับ
พี่อุ๊ดแต่ว่าในนิคมเราที่เป็นนิคมใหญ่ๆของเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่านักลงทุนจีนมาเยอะเราจะมีระลอกสองเนี่ยถ้าเขาถ้าเราเห็นแบบนี้สหรัฐก็เห็นเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคืออันนี้แหละผมคิดว่าอันนี้แหละอเมริกาเห็นเหมือนกัน ภาษีที่ขึ้นตรงนี้ที่มาตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาเห็นตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันจะมีระลอกสองระลอกสามไหมผมว่ามันมันนี้แหละจัดหนักสุดแล้วปกติถ้าเกิดคุณดูดูดูสไตล์คุณทำตั้งแต่ทำหนึ่งแล้วเนี่ยเวลาเขาเขาจะต่อรองใครนะครับอันครั้งแรกเนี่ยเขาจะใส่แรงสุดแล้วครั้งต่อต่อไปจะเบาลงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่าจีนจะมาเขาเห็นอยู่แล้วว่าจีนจะทำอะไรกับไทยเขารู้อยู่แล้วเพราะเนี่ยสิ่งที่ออกมาตรงนี้ผมว่ามันก็คืออาจจะเป็น
อืม
in case ที่ maximum สุดแล้วล่ะตรงนี้นะครับ
ค่ะหรือไม่นะเวลานี้เราก็สบายใจได้แหละว่าเพราะเวียดนามโดนมากกว่าเราอย่างน้อยๆก็คือจะไม่โยกไปเวียดนามแต่ประเทศอื่นน้อยกว่าเรานะพี่เขาจะโยกไปประเทศที่สามที่สี่ไหม
ใช่ ใช่ คือประอ่า อาจแบบอย่างประเทศอื่นน้อยกว่าเราอ่ะอย่างมาเลก็ได้มาเลยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเราคงไม่หรอกครับคือผมบอกแล้วไงว่าประเทศไทยอ่ะเอาง่ายๆอเมริกาเนี่ยเวสเทิร์นดิจิทัลเพิ่งย้ายฐานผลิตฮาร์ดดิสก์จากมาเลเซียมาเมืองไทยครับ
อืม อืม
เพราะอะไรอ่ะมันมันไม่ได้แค่เรื่องภาษีครับภาษีมันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างอื่นมันสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าไอ้คนที่ได้เปรียบเราเนี่ยในในอาเซียนเนี่ยเราจะย้ายไปที่ไหนได้ผมว่าไม่หรอกครับสิงคโปร์นี่ก็ไม่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่ผมไปไล่เรียงดูภาษีที่ออกมาเนี่ยอ่าจริงอยู่มีประเทศหลายประเทศที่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 ภาษีต่ำกว่าเราแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเทศที่เขาจะย้ายกลับไปอ่ะฟิลิปปินส์ย้ายไปเหรอไม่ไปหรอกครับอินโดจะไปเหรอไม่ไปหรอกผมว่าไทยนี่แหละเราได้เปรียบตรงนี้อยู่ครับผมว่าไม่ได้ไปหรอก
อืม
อย่างมากก็แค่ cost ของสินค้าที่คนอเมริกันจะนำเข้าจากไทยอ่ะมันจะเยอะขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเอง นะครับผมคิดแค่นั้นนะผมคิดตรงนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราประเมินภาพรวมกันต่องั้นขอคำแนะนำสักนิดนึงค่ะพี่โอ๊ตเพราะวันนี้จริงๆบอกว่ามันเป็นผลกระทบช่วงสั้นแหละเป็น
ครับ
sentiment ที่เราเห็นแรงกระแทกออกมาในหุ้นกลุ่มนิคมแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์คำแนะนำณวันนี้ถ้าเราถ้าเราย่อยข้อมูลแล้วเรามีสตินิดนึงแล้วเราทำไงดีคะ
ครับ ครับ คือตอนนี้เนี่ยผมบอกว่าหุ้นกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราเอาสมมุติว่าคนที่ไม่ไม่ต้องการความเสี่ยงเลยการที่เข้าไปอยู่ในหุ้นที่ยังมีความเสี่ยงอยู่เนี่ยอย่างเช่นนิคมกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงไปแต่ถ้าเกิดเรามองว่าในกลุ่มนี้นะสองกลุ่มนี้นะแต่ถ้าเรามองว่าถ้าคิดไปลึกๆแล้วเนี่ยยังไงก็ตามไม่มีใครย้ายฐานไปจากไทย แล้วไทยยังอยู่ที่ไทยอยู่เนี่ยผมว่าราคาที่ลงมาลึกๆนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัววานะผมจะผมจะตัววาอยู่ตัวเดียวเพราะว่าวาเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรที่ครบถ้วนอยู่นะครับได้เปรียบคนอื่นอยู่มากนะครับส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะต้องรอผลกระทบก่อนไม่ต้องรีบเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราเป็น supply chain คนอื่นอันนี้ปัญหาครับ
อืม
supply chain คนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงออเดอร์ยังไงอันนี้ดูยากมันไม่เหมือนกับนิคมนะนิคมมันคือฐานวันนี้ไปก็ไปอยู่ก็อยู่มันดูง่ายดูดูง่ายกว่านะครับในกลุ่มสองกลุ่มจะประมาณนี้ส่วนในตัวของภาพรวมๆผมผมมองเองว่าตอนนี้เนี่ยเราเองผลกระทบแค่นี้แหละ
ค่ะ
นะครับผมมองว่าถ้าเกิดในในภาพอื่นๆไม่เกี่ยวข้องกับนิคมกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมมองว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยลงมาเยอะนะครับผลกระทบเช้านี้เห็นไหมครับว่าลงแค่ประมาณสิบกว่าจุดแสดงว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่คิดว่าจะมากกว่านี้เท่านักนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังน่าจะทยอยสะสมหุ้นนะครับอย่างอย่างอย่างมุม DAOL เนี่ยตอนนี้สองสามวันที่ผ่านมาเราแนะนำให้ย้ายมาอยู่ในสาย domestic play ไปก่อนอย่างเช่นตัว Land and House นะครับตัว เอ็ม ที ซี หรือตัวสวัสด์หรือ Advance อย่างเงี้ยนะครับเราก็โยกไปตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จัดสรรเงินบางส่วนครับส่วนหนึ่งมาเล่น domestic play กันตามชื่อที่ผมบอกไปอีกส่วนหนึ่งอ่ะลงมาหามาช้อปปิ้งหุ้นที่ลงมาลึกๆนะครับอย่างเช่นอาอาจจะดูวาไว้ก็เดี๋ยวก็ดูครับว่าราคาลงไปพอเขาหยุดลงเมื่อไหร่ค่อยว่ากันครับตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ พี่อูคิดว่าทุกอย่างการเจรจารวมไปถึงการเจรจาด้วยจะแล้วเสร็จก่อนวันที่เก้าไหม
วันที่เก้าอะเหรอ
วันที่เก้าซึ่งเราจะเป็นวัน effective
ผมว่า คือผมว่าตัวนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นครับกว่าจะคุยกว่าจะอะไรรู้เรื่องโอ้ขนาดอเมริกากับจีนเนี่ยก็ใช้เวลาปีสองปีนะผมว่าไม่น่าเร็วกว่านั้นเพราะว่าตอนนี้นายกบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอ ทางออกไปเสนอสินค้าไปว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่น่าเร็วขนาดนั้นนะเพราะว่ากว่าจะยื่นไปยื่นกลับนะผมเชื่อว่าใช้เวลาระยะหนึ่งแหละไม่น่าจะเสร็จนะไม่เสร็จหรอกครับ ผมว่าเป็นเดือนนะก็ผมนะไม่เป็นเดือนนะนะครับ
ค่ะ แต่ภาพรวมประเมินกันในวันนี้แล้วคิดว่านี่แหละน่าจะเป็น
ครับ
น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรผลกระทบในระยะสั้นแล้วก็น่าจะรับรู้ไปในราคานะวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับคิดว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพี่อูนี่ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งมุมมองจากนักวิเคราะห์นะคะ เพื่อให้เราได้เห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นรวมทั้งผลกระทบด้วย